มีลูกค้าหลายท่านนะครับ บอกว่ากินโหย่งเหิงแล้วกินข้าวได้เยอะขึ้น กินโหย่งเหิงแล้วเจริญอาหารใช่ครับผม การรับประทานยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยผลอีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้ไปนั่นคือกินข้าวได้เยอะขึ้น เจริญอาหารมากขึ้น แต่คำว่ากินข้าวเยอะกับเจริญอาหารมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ กินข้าวเยอะมันคือการที่ร่างกายของเราเนี่ยมีแรงที่จะเริ่มทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง เริ่มมีกำลังครับ ผมเข้าใจว่าคนที่ป่วยเนี่ยพอเราป่วยปุ๊บร่างกายเราก็รู้สึกแบบไม่ค่อยมีแรงไม่อยากจะกินอะไร เริ่มเบื่ออาหาร สิ่งนี้มันเกิดเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยกำลังอ่อนแอ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งที่เรากินยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงแล้วเรากินข้าวได้เยอะขึ้น แสดงว่านี่คือนิมิตหมายที่ดีว่าร่างกายของเรากำลังแข็งแรงขึ้นครับ มันเริ่มกลับมาทำงานได้เป็นปกติมากขึ้น ส่วนคำว่าเจริญอาหารเนี่ยแตกต่างกับกินข้าวเยอะนะฮะ การเจริญอาหารนั่นหมายความว่าร่างกายเราดูดซึมสารอาหารได้เยอะไม่เหมือนกันนะครับ เราอาจจะกินข้าวได้ประมาณ สิบ ช้อน แต่การดูดซึมมันอาจจะดูดซึมได้ไม่ถึง สิบ ช้อนครับ อาจจะดูดซึมได้เพียงแค่ ห้า ช้อน สี่ ช้อน สาม ช้อน ความว่าเจริญอาหารคือมันดูดซึมสารอาหารได้มากขึ้น กิน สิบ ช้อนเท่าเดิม แต่มันดูดซึมได้หกได้เจ็ดได้แปดแบบนี้เป็นต้นนี่คือคำว่าเจริญอาหาร เพราะฉะนั้นมันคนละเรื่องกันเลยนะครับยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงกินแล้วบางคนกินข้าวได้เยอะขึ้น เพราะร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงกินแล้วทำให้เจริญอาหารมากขึ้น เพราะร่างกายเราเนี่ยดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการย่อยอาหาร การดูดซึมเรื่องของน้ำย่อยเรื่องของตับมันก็เลยทำให้เราดูดซึมอาหารได้อย่างไม่เต็มที่ ถึงแม้เราจะกินข้าวได้เยอะ แต่ถ้าเกิดบริเวณที่มันเป็นการย่อยอาหารเนี่ยมันมีปัญหาอาจจะทำให้เกิดการดูดซึมได้น้อยลงก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติครับ ใครที่รับประทานโหย่งเหิงเนี่ยจะมีโอกาสกินข้าวได้เยอะขึ้นเจริญอาหารมากขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ บางคนบอกเฮ้ยถ้าอย่างนั้นฉันไม่กินโหย่งเหิงดีกว่าเพราะตอนนี้ฉันอ้วนอยู่แล้ว ไม่ครับผมไม่ คือคนที่กินยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงแล้วจะเกิดอาการกินข้าวเยอะหรือเจริญอาหารเนี่ยมักจะเกิดกับผู้ที่มีร่างกายขาดสารอาหาร ผู้ป่วยเบื่ออาหาร ไม่ค่อยได้กินข้าวกินข้าวได้น้อยลงกว่าปกติที่ควรจะเป็นเนี่ยมันจะเกิดอาการเจริญอาหารหรือกินข้าวได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดเป็นคนปกติอย่างผมเนี่ยผมกินข้าวได้เป็นปกติครับ กินข้าวปกติเลย มันก็จะไม่มีอาการเจริญอาหารครับ เพราะร่างกายเราเจริญอาหารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำว่ากินข้าวเยอะขึ้น เจริญอาหารกับกินโหย่งเหิงแล้วอ้วนมันคนละเรื่องกัน คนที่กินโหย่งเหิงแล้วอ้วนขึ้นจะเกิดกับคนที่ผอมเนื่องจากป่วยเท่านั้น ส่วนคนที่สุขภาพดีอยู่แล้ว สุขภาพอ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่แล้ว ก็จะไม่เกิดอาการนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะรับประทานเพื่อจะลดหุ่นลดน้ำหนักลดไขมันผมแนะนำครับโหย่งหมิงตอบโจทย์กว่า เพราะโหย่งหมิงเนี่ยนอกจากที่มีโหย่งเหิงผงสกัดเย็นแล้วเนี่ยเขายังมีสมุนไพรไทยที่ช่วยในเรื่องของการชะล้างไขมันส่วนเกินอีกด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมากกว่า มีลูกค้าหลายๆท่านของผมนะครับรับประทานโหย่งหมิงแล้วเฮ้ยน้ำหนักตัวลดลง แต่นี้ผมไม่ได้การันตีนะครับ มันไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก มันเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์พลอยได้เท่านั้นเอง เป็นผลพลอยได้ครับ เรื่องของการ น้ำหนักลงอะไรเงี้ยผลพลอยได้หลักๆของเขาคือบำรุงร่างกายให้แข็งแรง อันนี้ไม่ได้การันตีว่าจะเกิดกับทุกคนนะฮะ แต่ประสบการณ์ที่ผมสัมผัสมาที่ผมพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยมักจะเกิดอาการแบบนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อสรุปครับ กินโหย่งเหิงมันไม่ทำให้อ้วนขึ้นครับ คนที่กินโหย่งเหิงแล้วทำให้มีน้ำมีนวลมากขึ้น ส่วนมากแล้วจะเกิดกับผู้ที่ผอมอันเกิดจากการป่วยเท่านั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ